ผลสำเร็จของระบบส่งเสริมการเกษตร กาแฟตำบลชนแดน กาแฟเป็นเครื่องดื่มเคียงคู่กับวิถีชีวิตคนไทย และคนไทยรู้จักกันดีกาแฟ ไม่เฉพาะการผลิตผลสดจากเกษตรกรเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการสร้างอาชีพให้แก่กิจการขายกาแฟในรูปแบบต่างๆ และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องจากกาแฟทั้งในเมืองและชนบทเข้าไปถึงหมู่บ้าน จึงเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ที่เริ่มจากฐานการผลิตของเกษตรกร แม้ประเทศไทยจะผลิตกาแฟส่งไปขายต่างประเทศ รวมทั้งบริโภคภายในประเทศ แต่ปริมาณการผลิตก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ อำเภอสองแคว จังหวัดน่านเป็นอำเภอที่มีพื้นที่การปลูกกาแฟ 1,400 ไร่มากเป็นอันดับสองของจังหวัดน่าน ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอสองแควได้ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ จัดตั้งแปลงใหญ่กาแฟตำบลชนแดน โดยใช้กระบวนการตามระบบส่งเสริมการเกษตรเข้าไปส่งเสริมเกษตรกร ได้แก่ 1. การถ่ายทอดความรู้ Training มีการอบรมให้ความรู้เพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต ผลผลิตเพิ่มขึ้น 2. การเยี่ยมเยียน Visiting มีการเยี่ยมเยียนกลุ่มเกษตรกร ให้คำแนะนำในการบริหารจัดการกลุ่ม รวมทั้งตรวจสอบโรคและแมลงในแปลงของเกษตรกร รวมทั้งช่วยหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร 3. การสนับสนุน Supporting สำนักงานเกษตรอำเภอสองแควเป็นผู้ประสานงาน ขอสนับสนุนเครื่องสีกาแฟจากมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่านสนับสนุนบรรจุภัณฑ์กาแฟ ได้รับการตรวจวิเคราะห์ดินจากสถานีพัฒนาที่ดินน่าน นอกจากนี้โรงคั่วกาแฟนอน่านได้สนับสนุนการทำกาแฟคุณภาพ และส่งเสริมด้านการตลาด รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ที่คอยสนับสนุน 4. การนิเทศงาน Supervision รับการนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรจากสำนักงานเกษตรจังหวัดน่าน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหา และหาแนวทางการสนับสนุนการดำเนินงานส่งเสริมการจัดการด้านการผลิตและการตลาด 5. การจัดการข้อมูล Data Management ได้จัดทำปฏิทินการปลูกพืชและอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้แก่เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ผลสำเร็จจากการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปปรับใช้ในพื้นที่ คือเกิดกลุ่มแปลงใหญ่กาแฟตำบลชนแดน และเกษตรกรมีการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งสามารถจัดทำแผนพัฒนากลุ่มมีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตกาแฟ รวมทั้งเกษตรกรใส่ใจต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ความสำเร็จจากการขับเคลื่อนงานภายใต้กระบวนการตามระบบส่งเสริมการเกษตรทั้ง 5 องค์ประกอบ สำนักงานเกษตรอำเภอสองแควจะเดินหน้าส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน